สบายดีเด้อพี่น้องมาเก็บมะเพฟษพี่น้องมะเพฟษก็เป็ดไก่กินเบิร์ดบทันเป็ดไก่ขึ้นมาวันกินเบิร์ดเป็ดไก่นี่แซ่พี่น้องเป็ดมะเฟษมะเฟษทุกเองเด้อพี่น้องเด้อทุกเองทั้งนั้นนะงำเป็นมัดบุกอยู่เด้อหรือเปล่าจ๋เออจังสีเลยเลือกธรรมชาติกินแบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเอย ประหยัดงบประมาณในการใช้ใจก็ได้ก็ดีขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยสีเอาไปกับข้าวปุ้นแซ่บหอมทอดหมกเพ็ดหน่อยหอมหมกเพ็ดป่นใส่ผู้ใหมกเพ็ดก็ใส่เพ็ดใส่ไล่ได้หมกบหมกเพ็ดก็ใส่หน่อยเนาะพี่น้องข้าวปุ้นน้ำกะทิเด้อพี่น้องเด้อดูแล้เราได้กินแซ่บน้ำตาลลงไปหมดเลยหมกเพ็ดแค่ใส่ไล่ยังมีลูกดวดอยู่น้ำปลา น้ำปลาแค่ได,ไไดพ้พี่น้องเลยบริเวณน้ำปลาปลอมเลยมาด้วยจ้าสับซ่บพี่น้องิ่ข้าวุ้นนำเดอ้อไปออกตลาดได้ข้าวุ้นมาสับซ่บขนจ้าข้าวปุ้นน้ำกะทิสุดยอดเด้อข้าวปุ้นสับซพ,พี่น้องอ้ยสอ์เฮ้ kakak-kakak kak kak bawa lah jak ดูดินอ่ะคบผมโอ้อโดนบริกกนเซฟนด ข่ากห้องน,น,น, <c oughs> น้ำขาดน้ำขาาน้ำขาได้ดีเลยพี่น้อยมนดูรล้วหลมให้ใจนะ